ล้านรอยชอล์กร้อยรอยไม้นั้นด้วยรัก หมายใจจักปลูกปั้นสู่ฝั่งฝัน เฝ้าอบรมบ่มเพาะสารพัน สู้บากบั่นสรรสร้างอย่างเต็มใจ เรือเทียบท่าราพายจอดสนิท แจวส่งศิษย์รุ่นสู่รุ่นมาแต่ไหน จากนี้ล้าแรงแล้วไม่รับใคร หวังเพียงให้ศิษย์ของครูจงโชคดี
นางสาวสายอรุณมูลสถาน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านต้นยาง ประวัติครอบครัว บิดาชื่อนายสิงโตมูลสถาน เสียชีวิต มารดาชื่อนางเจษดามูลสถาน มีพี่น้อง3คน หญิง2คน และชาย1คน นางสาวสายอรุณมูลสถานเป็นบุตรคนที่1 วุฒิการศึกษาสูงสุด จบระดับปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
ประวัติการทำงาน รับราชการครั้งแรก
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
ปี 2553 ถึง 2540 รับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง
เป็น
โรงเรียนบ้านลู่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการคือ
โดย
รับราชการตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ
ไม่หวังสิ่งใด ตอบแท
โรงเรียนบ้านต้นยาง
น
อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย
เพียงดาวพบโคจรวิถี
รวมอายุราชการ
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
32 ปี รางวัลและผลงานดีเด่น
ก็มีแรง
ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ
ให้ฝัน
100,000 ครูดี
ร่ำดินต้นใหม่
ประจำปี 2556 จากครุสภา
ครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็น
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับ
ดาวดวงที่สุขใส
ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ความประทับใจในการรับราชการครู
ทุ่มเทกายและใจ ด้วยแรงแห่งรัก
พัฒนาเด็กให้เป็นคนดี มีความรู้
ดาวจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ปรับตัวตามยุคสมัยของตนเองได้ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู
ในความรัก
ซื่อสัตย์ขยัน และอดทนค่ะ
ที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต